ภูเขานั่นก็สวยฮะไกลๆอ่ะมีไกลภูเขาสวยงามมาก บ้านเรือนแถวนี้ก็สวยนะฮะ มีทั้งบ้านใหม่และบ้านเก่าแต่ส่วนมากจะมีเป็นบ้านเก่าเยอะ นี่ครับ มีหาดทรายน่าเที่ยวฮะ สงกรานต์นี่โหมาเล่นนี่สนุกเลย
เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้าน
อันนั้นก็ ดอนชัยนะฮะ มีปั๊มเยอะ ที่เถินนะฮะ ถ้านั่งรถทัวร์มาพอถึงแยกไฟแดงก็ตรงนี้นะฮะดอนชัย นะฮะมีเสาไฟมีปั๊มปตทอยู่นะ คลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยสักรวมสิบนาทีมั้ง เดี๋ยวไว้ตัดเป็นแต่ละ อี พี เล็กๆให้ได้รับชมกัน ชมบรรยากาศ นี่ ก็มอไซค์เรา เจริญนะครับที่เถินเนี่ย อำเภอเถินนี่เจริญ น่าอยู่ครับเมื่อคืนเนี่ย มีสะพานข้ามฝั่งเยอะนะ แถวเถินเนี่ย น่าจะประมาณสักสี่ห้าสะพานนะข้ามแม่น้ำวังนะ นี่ครับ อันนี้ก็สะพาน ฝั่งนี้เข้าไปล้อมแรมฮะ